ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงพิมพ์เขียว AI ครับ เป็นวิธีที่จะเปลี่ยนการทำงานของเราไปเลยทำให้เราทำงานได้ฉลาดขึ้นเยอะ โดยที่ไม่ต้องทำงานหนักขึ้น ว่าแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าครับ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ว่างานด่วนงานแทรกเนี่ยมันถาโถมเข้ามาไม่หยุดเลย เหมือนเราพยายามวิ่งตามให้ทันตลอดเวลานะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เคยทันสักที แต่เชื่อไหมครับ ว่ากุญแจสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การทำงานให้หนักขึ้นเลยนะ แต่อยู่ที่การออกคำสั่งให้ฉลาดขึ้นต่างหาก คือยิ่งเราสื่อสารกับ AI ได้เคลียร์ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาก็จะยิ่งน่าทึ่งมากขึ้นเท่านั้นเลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หลักการข้อแรกกันเลย ก็คือการให้บริบทเพิ่มอีกนิดหน่อย เพื่อให้เราทำงานเสร็จได้เร็วขึ้นเยอะเลย นี่คือแนวคิดที่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ คือการลงทุนเวลาแค่แป๊บเดียวเนี่ย เพื่อบอกใบ้ บอกบริบทให้ AI เข้าใจอย่างชัดเจน มันจะช่วยประหยัดเวลาทำงานของเราไปได้แบบมหาศาลเลย และเพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ วันนี้เรามี 3 พิมพ์เขียวสำเร็จรูปมาให้เลย คิดซะว่ามันเป็นเหมือนชุดเครื่องมืออัจฉริยะ ที่พร้อมให้เราก๊อปปี้ไปวางแล้วใช้กับงานทั่วๆ ไปได้ทันทีเลย เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละอันเลยค่ะ มาที่พิมพ์เขียวแรกกันเลย การแปลแบบไร้ที่ติครับ เป้าหมายของมันก็คือ เพื่อให้ได้งานแปลที่มันเข้าใจศัพท์เทคนิค เข้าใจบริบท แล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆได้ครบ ไม่ใช่แค่การแปลแบบตรงๆ ทื่อๆคำต่อคำนะครับ ทีนี้เพื่อให้ได้งานแปลที่สมบูรณ์แบบขนาดนั้นเนี่ย เราต้องให้ข้อมูลกับ AI หลายอย่างเลยนะครับ เริ่มจาก Glossary ก็คือการระบุไปเลยว่าศัพท์เทคนิคคำนี้ต้องแปลว่าแบบนี้เท่านั้นนะ ต่อด้วย context frame เพื่อบอกว่างานชิ้นนี้อยู่ในอุตสาหกรรมไหน เขียนให้ใครอ่าน จากนั้นก็ตั้ง guardrails ครับ เหมือนสร้างรั้วกั้นเอาไว้เลยว่า ห้ามแปลตรงตัวแบบนี้นะ เพราะมันจะทำให้ความหมายเพี้ยน และสุดท้ายที่สำคัญมากคือ require returns เราสั่งให้ AI ส่งผลลัพธ์กลับมาหลาย ๆ อย่างเลยครับ ทั้งตัวงานแปล ตารางคำที่มันไม่แน่ใจ หรือแม้กระทั่งการแปลกลับมาเป็นภาษาเดิมอีกที เพื่อให้เราเช็คได้ง่ายขึ้น ต่อไปคือพิมพ์เขียวที่ 2 ครับ อันนี้ดีมากเลย การสร้างคำแนะนำแบบ how to ที่เอาไปใช้ได้จริงเลยนะ อันนี้เป็นเครื่องมือที่จะเปลี่ยนเป้าหมายอะไรก็ตาม ให้กลายเป็นแผนงานที่จับต้องได้แบบ step by step เลยครับ พิมพ์เขียวนี้จะเริ่มจากการที่เราบอกข้อมูลของเราหรือ your inputs ให้ AI รู้ก่อนครับ เช่น เรามีทักษะระดับไหน มีงบเท่าไหร่ มีเครื่องมืออะไรบ้าง แต่หัวใจของมันอยู่ที่ desired outputs ครับ คือการบอกไปเลยว่าช่วยสร้างเป็น checklist มาให้หน่อยนะ ช่วยบอกหน่อยว่าจุดไหนที่อาจจะพลาดได้หรือ failure modes แล้วก็ขอ Kickstarter หรือ template ตั้งต้นที่เอาไปใช้ต่อได้เลย และที่สำคัญสุดๆ เลยนะครับ คือการบอกนิยามของความสำเร็จหรือ definition of done ให้ชัดเจนไปเลย เพื่อให้ AI รู้ว่าเป้าหมายสุดท้ายหน้าตาเป็นยังไง และพิมพ์เขียวสุดท้าย อันนี้เหมือนมีติวเตอร์ AI ส่วนตัวเลยครับ มันคือการสร้างบทเรียนเฉพาะบุคคลขึ้นมา เพื่อสอนคอนเซปต์ใหม่ๆ ให้เราเข้าใจแบบทะลุปรุโปร่งไปเลย แถมยังมาพร้อมแบบฝึกหัดแล้วก็quiz ด้วยนะ พิมพ์เขียวนี้จะช่วยสร้างประสบการณ์เรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบให้เราได้เลย โดยเริ่มจากการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ให้ชัดเจนก่อน แล้วก็เลือกรูปแบบของบทเรียนที่เราอยากได้ เช่น ช่วยยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้หน่อย หรือขอดูกรณีศึกษาหน่อยได้ไหม จากนั้นก็มีการทดสอบที่ปรับความยากง่ายตามความเข้าใจของเราด้วย และเคล็ดลับเด็ดเลยนะครับ คือการจบด้วย teach back ซึ่งก็คือการท้าให้เราลองสรุปสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดด้วยคำพูดของตัวเองอีกที เพื่อให้แน่ใจว่าเราเข้าใจมันจริง ๆ เอาล่ะครับ พอเรามีพิมพ์เขียวเป็นโครงสร้างหลักที่แข็งแรงแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาเติมส่วนผสมลับที่จะอัปเกรด prompt ของเราจากแค่ดีให้กลายเป็นยอดเยี่ยมไปเลย สิ่งนี้เรียกว่า booster variables หรือตัวแปรเสริมพลังนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าตัวแปรพวกนี้เนี่ย มันเหมือนกับปุ่มควบคุมบนแผง control เลย ที่ให้เราปรับจูนบุคลิกและความแม่นยำของ AI ได้ตามใจชอบ เราสามารถปรับแต่งผลลัพธ์ให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้แบบละเอียดยิบเลย เรากำหนดได้ละเอียดมาก ๆ ครับ ไล่ตั้งแต่ audience หรือกลุ่มคนอ่านของเราเป็นใคร ไปจนถึงโทน หรือน้ำเสียงที่อยากได้ จะเอาแบบจริงจัง เป็นกันเองหรือตลกก็ได้หมดเลยกำหนด max length หรือความยาวที่แน่นอน ระบุ prohibitions หรือคำที่ห้ามใช้เด็ดขาด ไปจนถึง KPI เพื่อบอกว่าเป้าหมายสุดท้ายคืออะไร แล้วที่ผมว่าทรงพลังมาก ๆ เลยนะ คือ voice sample ที่เราสามารถเอาตัวอย่างสไตล์การเขียนที่เราชอบเนี่ย ใส่ลงไปให้ AI เลียนแบบได้เลย มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ หลังจากที่ดูกันมาทั้งหมดเนี่ย อะไรคือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ที่อยากให้ทุกคนจำได้แม่น ๆ เลย ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือประโยคนี้เลยครับ คุณภาพของผลลัพธ์จาก AI เนี่ย มันเป็นภาพสะท้อนโดยตรงของคุณภาพของคำสั่งที่เราป้อนเข้าไป พูดง่ายๆก็คือ ความเฉพาะเจาะจงนี่แหละครับ คือพลังพิเศษของเรา ยิ่งเราสั่งงานละเอียดเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น และสุดท้ายนี้ครับ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ ภารกิจแรกที่พิมพ์เขียวพวกนี้จะถูกนำไปใช้คืออะไร ลองนึกถึงงานที่ท้าทายที่สุดที่เจออยู่ในตอนนี้ แล้วลองดูสิครับว่า พิมพ์เขียวอันไหนจะเข้ามาช่วยปลดล็อกปัญหานั้นได้